สวัสดีค่ะ วันนี้นะพาทุกคนไปวัดจุฬามณีนะคะ ที่เที่ยวสมุทรสงครามนะไหว้พระขอพรเสริมบุญสักการะท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ ทุกคนค่ะก็ไปถึงหน้างานนะ เราก็ จุดธูปจุดเทียนสักการะท้าวเวสสุวรรณก่อนเลยนะคะ มาอันดับแรกคือสักการะท่านก่อนเลยนะคะ ก็ทำการจุดธูปนะ แล้วก็จุดเทียนนะคะ แล้วก็เดินไปตามจุดที่มีกำหนดไว้นะคะ ก็วันนี้เนื่องจากว่าไปในวันที่เรียกได้ว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะน้อยและไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าหนาแน่นไหมก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะ แต่ถ้าคิดว่ามาช่วงเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ ก็ทำการจุดธูปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมภาพบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณที่จะมี พุทธศาสนิกชนนะคะ มากราบไหว้แล้วก็มาเสี่ยมสีกันค่อนข้างเนืองแน่นนะ และก็บางคนก็จะมีล้วงไข่ตรงจุดนี้กันด้วยนะคะ ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราทำการจุดธูปนะคะ ซึ่งธูปเนี่ยก็จะมีเลขให้เราได้ลุ้นกันว่า ท่านท้าวเวสสุวรรณจะให้อะไรนะจ๊ะ และดอกไม้นะคะ สิ่งที่จะนำมาสักการะก็จะมีเป็นพวกดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็เป็นพวกผลไม้ห้าชนิดนะคะ ก็จะมี ทางวัดเนี่ยก็จะได้จัดเตรียมให้เราแบบว่าพร้อมเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนค่ะตรงนี้นะจะเป็นทางเข้านะคะ เข้าไปสักการะหลวงพ่อเนื่องโกวิทนะคะ ที่อดีตเป็นเจ้าอาวาสนะ ที่สังขารที่ไม่เน่าเปื่อยนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นทุกคนค่ะ จะมีคาเฟ่เล็กๆนะคะ จะขายน้ำนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าวันนั้นที่ไปเนี่ยคนไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็ ก็คือราคาเมนูก็จะแบบนี้นะคะ ก็จะมีรายการเมนูให้ดูนะคะ แล้วก็ จะมีเขียนไว้เลยว่า น้ำนะคะ แก้วละสี่สิบบาทนะคะ ไม่มีเมนูปั่นนะนี่ส่วนตัวดีเองดีสั่งสวรสมาค่ะ ก็กินชื่นใจเลยค่ะนี่ แล้วก็หย่อนใส่ตู้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ขึ้นมาสักการะนะคะ หลวงพ่อเนื่องโกวิทด้านบนนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยสวยเวอร์จริงๆ อยากให้ทุกคนได้ไปนะ และตรงนี้นะคะก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ และสุดท้ายนะทุกคนค่ะก็ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ดูนะว่าได้เลขอะไรกันก็ขอให้ปังๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ